สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พี่นุพามาชมวัด ศาลาลัยครับพี่น้องอยู่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พี่เด้พี่น้อง บริเวณวัดเป็นกว้างกว้างพี่น้อง เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งพี่น้องพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ งามครับ บริเวณบริเวณวัดก็กว้างกว้างพี่น้อง บริเวณวัด กว้างคักขนาดเลยครับ ที่วัดเป็นกว้างครับทั้งนอกก็แม่นครับ อันนี้โบสถ์ครับ มีรูปช้างสีชมพู อยู่หน้าโบสถ์ครับพี่น้อง ร่มรื่นครับ เสียงนก ฮ้อง บรรยากาศภายในวัด ร่มรื่นครับพี่น้อง นะ งามครับ สวยงามเนาะ สระน้ำหน้าวัดครับ ปลาโอ้พี่น้องเอ้ยปลา พุ่นน่ะ ปลาบ่อน หลายครับพี่น้องปลานี่ งั้นโผล่หัวขึ้นมา มีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะ เห็นบ่ทันว่าหนึ่ง ดู โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย เอาอิหยังฮะ ปลาอิหยังนั่นน่ะ เอาเต่า เต่าเต่าใหญ่ป๊าดโธ่ มีฮอดเต่า เห็นแต่หัวบางหนึ่งว่ามันอิหยังบ่ได้เป็นเต่าครับ พู้นนะครับพี่น้องประตูโขงทางเข้ามาเนี่ยแถวนี้เป็นบริเวณวัดหมดว่าซั่นว่าครับ โอ้ ปลาโอ้ยเต่าจะเป็นลงไวเนาะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ วัดศาลาลัย อุทยานการศึกษาวัดศาลาลัย ทางออกวัดครับ ด้านพุ่นก็เป็นเขาสามร้อยยอดพี่น้อง เห็นบ่ชัดปานใดดอกเนาะ นะ เขาสามร้อยยอด เห็นน้อยๆนะพี่น้อง นี่ครับทางเข้า ทางเข้าวัด อุทยานการศึกษาวัดศาลาลัย วัดศาลาลัย วัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นนะพี่น้อง เป็นแต่ได้รางวัลอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น เพราะว่าบริเวณวัดเพิ่นสะอาดครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย นกไก่ก็มีนะครับ บริเวณภายในวัดเพิ่นจะเป็นงามพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาชม อันนี้หนูมางานบวชครับ งานบวชเหลนลูกของหลานครับ ต้นบักม่วง เพิ่นเอาถุงมาห่อไว้นำนะครับเนาะ ห่อไว้นำ เพิ่นนะ อาคารเพิ่นงามงามนะพี่น้องเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อย วัดเพิ่นกว้างอีหลีครับพี่น้อง เพิ่นน่ะกำลังสร้างพัฒนาสร้างอาคารต่างๆนะครับ ต้นหมากประดับนะครับ ต้นไม้ โอ้ ร่มรื่นครับพี่น้อง ร่มรื่นหลายครับ สะออน ตัวยีนุกพาพี่น้องมาชมนะครับ วัดศาลาลัยครับ ไกลก็มี บรรยากาศอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับพี่น้อง แต่ก็เห็นความงามอยู่ดอกนะ เห็นความงามอยู่
ข้างหลังพี่ไป
กำลังโกนโกนผมนาคครับ
ไอ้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 ตามลูกชายเราก็ตัดผมใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าตัดผมขู่มัน คืนนี้กูตัดที่บ้าน <laughs>
ป๊าดพี่น้อง ต้นสาระ อันนี้หมากสาระว่าซั่นพี่น้องดู โอ้เป็นหน่วยจั่งซี้ติ โอ้ โอ้ มันแต่สิเคยเห็นพี่น้องหมากสาระว่าซั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกมันพี่น้อง โอ้หมากสาระ ดอกสาระครับ
มาเลือกข้าวปลาบดทำก็ต้ม อ่าได้กิน นั่นก็จำที่กันน้อยเนี่ย
แม่ยังทวงนะ
วันนี้จ้า ได้ยัดเครื่องอยู่เนี่ย
นึก นึกก่อน
ไม่ได้หรอก
สี
จำไม่ได้
ตลก
เจ๊จำไม่ได้
ลูกหลานน้องด้อย
ไม่ได้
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 จำได้อยู่คนเดียวนี่จริงๆจริง
เมื่อเมื่องานบวชงานบ้านบ้านใหญ่ก็ไปก็รู้จักก็คุยกันแล้ว
เขาไม่ค่อยได้อยู่นี่เขา
ถ้าจำจำมันจะอย่าเกเลยเกเลยสิ
ทำไงได้มันจะแก่
สวย จำได้หลาน
จริงๆแล้วไม่อยากแก่หรอก สังขารมันเสือกพาไป